สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแน่ ฝ่ายค้านซักฟอกไม่ลงมติ ล้มเหลวแก้โควิด ประชาธิปัตย์เชื่อมั่นประยุทธ์ชี้แจงได้ เพราะทำทุกอย่างกับมือ นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจน การเตรียมยื่นอภิปรายรัฐบาลแบบไม่ลงมติ ว่าเมื่อสภาเปิดแล้ว วาระแรกที่จะมีการพิจารณา คือร่างพรบงบประมาณรายจ่าย ซึ่งเราจะใช้เวทีนี้ในการซักถามรัฐบาลถึงการจัดงบประมาณแก้ไขวิกฤตโควิด คงได้มีการหยิบยกประเด็นการแก้ปัญหาโควิดขึ้นมาเสนอด้วย เพราะงบประมาณเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหาและเกี่ยวพันทุกเรื่อง จึงสามารถใช้เวทีนี้ทวงถามแนวทางแก้ปัญหาและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลได้ถ้ารัฐบาลยังใช้พวกลากมากไป ไม่สนทำท้วงติงของฝ่ายค้าน เราก็จะหารือกันในพรรคร่วมฝ่ายค้าน หลังการพิจารณาร่างพรบงบประมาณ ว่าจะยื่นอภิปรายต่อเนื่องเลยหรือไม่ เพราะพรรคเพื่อไทยมีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยกันภายในแล้ว คงต้องรอหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกครั้ง ส่วนจะเป็นการอภิปรายแบบลงมติหรือไม่ คงต้องรอผลการประชุม เมื่อถามว่ากระแสสังคมมองว่าขณะนี้ยังไม่ใช่เวลาการเมืองควรร่วมมือกันช่วยประชาชนก่อน นายประเสริฐกล่าวว่าเราให้รัฐบาลทำงานมาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว ผลที่ออกมาเห็นชัดแล้ว การแก้ไขปัญหาหลายอย่างมีข้อผิดพลาดจนนำไปสู่ความเสียหายของคนทั้งประเทศ ทั้งการบริหารจัดการวัคซีน การปล่อยให้คนในรัฐบาลเป็นส่วนหนึ่งของการแพร่เชื้อระลอกสามจนวันนี้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลแล้ว ที่จะนำเรื่องนี้ไปพูดในสภา ไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองที่จ้องทำลายล้าง แต่อยากให้เวทีนิติบัญญัติหาทางออกให้ประเทศชาติ รัฐบาลควรเปิดใจรับฟังคำเสนอแนะจากสสที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนบ้าง ไม่ใช่รวบอำนาจบริหารอยู่ที่ส่วนกลางอย่างเดียว จนปัญหาลุกลามถึงขนาดนี้ด้านนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ว่าไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือจะเป็นเรื่องของการเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ ซึ่งต้องดูว่าฝ่ายค้านจะยื่นอย่างไร จึงไม่สามารถตอบได้ล่วงหน้า แต่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุด นายกก็ตอบได้ เพราะท่านก็ทำทุกอย่างกับมือ และส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงไหน กระทรวงนั้นก็คงช่วยตอบ เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่เพราะเรื่องโควิดมีทั้งกระแสโจมตีจากประชาชน นักการเมือง แม้กระทั่งฝ่ายวิชาการ นายจุรินทร์กล่าวว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเป็นภาวะวิกฤต หลายประเทศก็เผชิญกับปัญหาใกล้เคียงกัน แม้บางประเทศจะคลี่คลายไป แต่บางประเทศยังประสบปัญหาหนักหน่วงก็มี เราก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ รัฐบาลก็พยายามเข้าไปคลี่คลายในหลายมาตรการ และผู้ที่มีหน้าที่จัดหาวัคซีนก็กำลังเร่งรัดดำเนินการอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ